ลบข้อมูลไปเป็นพัน แต่ทำไมพื้นที่ Gmail ยังเต็มเหมือนเดิม ใครเจอปัญหานี้จนงานสะดุด รับเมลไม่ได้ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ จริงๆ แล้วตัวการที่กินพื้นที่อาจจะไม่ใช่แค่อีเมลเสมอไป วันนี้ Readyplanet Shift จะพาไปใช้เครื่องมือลับบนมือถือของเรา ในการที่จะช่วยเคลียร์พื้นที่ให้คุณในไม่กี่วิทำตามได้ง่าย ๆ ได้พื้นที่ฟรีคืนมาทันที ไปดูเทคนิคพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ
คอร์ส Gen AI for Business จาก Readyplanet คอร์สเดียวที่สอนให้คุณใช้ ChatGPT Google Gemini และเครื่องมือ AI อื่น ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง สมัครเลยที่ readyplanet.com หรือโทร 02 016 6789
ก่อนหน้านี้นะคะมิมเคยแนะนำวิธีเคลียร์พื้นที่ Gmail ในคอมไปแล้ว ใครถนัดใช้คอมไปดูย้อนหลังได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ แต่คลิปนี้จัดมาเพื่อสาย mobile โดยเฉพาะค่ะ เพราะ UI ในแอป Google เนี่ยเขาออกแบบเมนูมาให้เราเห็นภาพรวมได้ง่าย ใช้ได้ง่ายด้วยช่วยให้เราเนี่ยสามารถเช็คหรือว่าเคลียร์พื้นที่ได้รวดเร็วทันใจทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้สะดวกสุดๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปจัดการพื้นที่ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ฟรี 15 GB ที่เราได้ฟรีจาก Google เนี่ยเขาจะแชร์กัน 3 ส่วนนั่นก็คือ Gmail Google Drive และ Google Photo ค่ะ ดังนั้นเนี่ยต่อให้เมลไม่เยอะแต่ถ้าใน Drive เนี่ยมีไฟล์หนักๆ หรือว่ารูปวิดีโอใน Google Photo เริ่มสะสมมากขึ้นเนี่ยพื้นที่รวมก็เต็มได้เหมือนกัน คลิปนี้มิมจะใช้ทั้งหมด 4 เครื่องมือนั่นก็คือ 1 Google One สำหรับดูภาพรวมพื้นที่ก่อน 2 Gmail 3 Google Drive และ 4 Google Photo สำหรับเข้าไปจัดการไฟล์เชิงลึกค่ะ ใครยังไม่มีแอปไหนแนะนำให้โหลดติดเครื่องไว้ก่อนได้เลยนะคะ จะได้ทำตามไปพร้อมกับมิมได้ทันทีไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มจากแอป Google One กันก่อน แอปนี้ถือเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการเลยค่ะ ที่จะช่วยคืนพื้นที่ให้เราได้เร็วที่สุด เพราะเขาจะช่วยบอกเราได้ชัดเจนมากว่าพื้นที่ 15 กิกะไบต์ของเราเนี่ยหายไปกับอะไรมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเมลจาก Gmail ไฟล์ใน Google Drive หรือว่ารูปภาพวิดีโอใน Google Photo ค่ะ หลังจากเราดาวน์โหลดแอปต่างๆ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ได้แนะนำไปข้างต้น ตอนนี้มิมก็มีทั้งแอป Google One นะคะ Gmail Drive Google Photo อาจจะมีแอปอื่นๆของ Google ด้วยอยู่ในหน้านี้เนาะ เราจะเริ่มกันที่ตัว Google One เปิดเข้าไปในตัว Google One เลยค่ะ แล้วก็ให้ทำการล็อกอินด้วยตัว Account Google ที่เราใช้งานอยู่เนาะ ตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเป็น Account ที่พื้นที่เก็บข้อมูลของมิมเนี่ยใกล้จะเต็มแล้ว สังเกตได้จากจะมีข้อความหน้าต่างขึ้นเตือนด้านบนด้วย ว่าพื้นที่เก็บข้อมูลใกล้เต็มแล้วคือใช้ไป 92%หากพื้นที่เก็บข้อมูลหมดคุณจะอัปโหลดไฟล์และรูปภาพตลอดจนรับและส่งอีเมลไม่ได้ อันนี้ทาง Google เขาก็มีแจ้งเตือนตรงนี้ด้วย แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเคลียร์ก่อนแล้วก็ปิดตรงนี้ไปก่อน ใน Google One นะคะ ในหน้าต่างตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับว่าเราเก็บข้อมูลไปเท่าไหร่ แล้วก็มีบอกด้วยนะคะว่าใช้ไป 13.86 กิกะไบต์จาก 15 กิกะไบต์ที่เราได้มาฟรีๆ ให้เรากดเข้าไปในพื้นที่เก็บข้อมูลตรงนี้ค่ะ ซึ่งในตัว Google One เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวช่วยวิเคราะห์พื้นที่ที่จะบอก Google Drive เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ Gmail ใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ Google Photo เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ ทีนี้เราก็สามารถที่จะมากดตรงลูกศรชี้ไปทางขวาตรงนี้ได้ ถ้าต้องการที่จะเข้าไปแอปแยกต่างๆ อย่างเช่น Google Drive แล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะพาไปที่ Google Drive แล้วก็ค่อยไปทำการลบหรือว่าเคลียร์แต่ละไฟล์แยกก็ได้ หรือว่าจะไปที่ Gmail ก็จะกดจาก Google One ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน มันก็จะลิงก์ไปที่หน้า Gmail รวมถึงตัว Google Photo ก็กดตรงนี้ มันก็จะพามาที่หน้า Google Photo ของเรานั่นเอง จากนั้นนะคะก็ให้เลื่อนลงมาจะสังเกตว่ามีเมนูล้างพื้นที่เก็บข้อมูลของบัญชีให้เรากดตรงนี้ค่ะ ความพิเศษของตัว Google One เป็นแอปของ Google เนี่ยแหละเป็นเครื่องมือลับอัจฉริยะอันนึงเลยที่จะช่วยทำให้เราสามารถเคลียร์พื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว สังเกตว่าพอเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนี่ยตัว Google One เขาจะมีคำแนะนำในการล้างข้อมูลด้วย คือเขาก็จะไปดึงข้อมูลมาว่าใน Drive เนี่ยมีไฟล์ขนาดใหญ่ใน Drive ขนาด 13 กิกะไบต์เลย แล้วก็ใน Google Photo มีรูปภาพและวิดีโอขนาดใหญ่ 62 เมกะไบต์เลย รวมถึงอีเมลที่มีไฟล์แนบขนาดใหญ่เนี่ยก็คือประมาณแบบ 20 เมกะไบต์ สมมติว่าเราจะลบไฟล์ขนาดใหญ่ใน Drive เราก็กดเข้าตรงนี้ แล้วก็สมมติว่ามิมจะลบไฟล์นี้ก็กดตรงนี้ หรือว่าจะลบทั้งหมดก็ได้นะคะ ตามที่Google เขาแนะนำมา แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากลบบางภาพ หรือว่าบางวิดีโอเท่านั้นเราก็เลือกจิ้มตรงเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ได้ แล้วก็กดลบไปแบบนี้เลย หน้าต่างก็จะมีสอบถามว่าลบ 1 รายการใน Drive อย่างถาวรไหม ถ้าลบเราก็กดตรงนี้แล้วก็กดลบถาวร จากนั้นเนี่ยระบบเนี่ยก็จะมีบอกว่าคุณล้างข้อมูลแล้ว 6.56 เมกะไบต์เราก็เหมือนได้พื้นที่กลับมาแล้ว แล้วก็กดเสร็จตรงนี้ได้เลย ที่เหลือเนี่ยก็สามารถไปเคลียร์ตรง Google Photo หรือว่าอีเมลที่มีไฟล์แนบขนาดใหญ่ตรงนี้ได้ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าส่วนไหนกินพื้นที่มากที่สุด ต่อไปเราจะมาดูที่แต่ละแอปกันบ้าง มาเริ่มกันที่ Gmail ก่อนเลย หลายคนเข้าใจว่าพื้นที่เต็มเนี่ยเพราะจำนวนอีเมลที่เยอะ แต่จริง ๆ แล้วตัวการที่กินพื้นที่ใน Gmail มากที่สุดเนี่ยก็คือไฟล์แนบขนาดใหญ่ที่ติดมากับอีเมลต่างหากค่ะ วิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดในการค้นหาคือการใช้ Search Operator หรือคำสั่งพิเศษในช่องค้นหาค่ะ ไม่ต้องไปไล่ลบทีละเมลให้เสียเวลา แค่พิมพ์คำสั่งสั้นๆ เข้าไป Gmail ก็จะกรองเมลที่ทั้งใหญ่แล้วก็เก่าออกมาให้เราลบได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเคลียร์ที่แอป Gmail กันบ้าง จะเริ่มเจาะไปทีละแอปแล้วเนาะว่าเราสามารถที่จะมาเคลียร์หรือว่าจัดการกับพื้นที่ของอีเมลยังไงได้บ้าง ก็ให้ทุกคนเข้าที่แอป Gmail ตรงนี้เข้าไปได้เลย แล้วก็ล็อกอินด้วย Google Account อันเดียวกับ Google One ก่อนหน้านี้เลยอ่ะสังเกตเห็นไหมคะว่าก็จะมีหน้าต่างแจ้งเตือนเหมือนกันนะคะ ว่าพื้นที่เก็บข้อมูลเหลือน้อย เราจะมาใช้ Search Operator กันในการที่จะเคลียร์พวกไฟล์แนบไฟล์ใหญ่อะไรต่างๆ ก็ให้มาเริ่มใช้คำสั่งตรงช่องค้นหาตรงนี้ แล้วก็คำสั่งแรกที่เราจะใช้นะคะก็คือ has colon attachment ค่ะ เพื่อหาพวกอีเมลที่มีไฟล์แนบก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ has แล้วก็ colon พอดีว่ามิมเคยใช้คำสั่งนี้มาก่อน ก็สามารถกดเลือกผ่านตรงนี้ได้เลย ตัว Gmail เนี่ยเขาก็จะกรองอีเมลนะคะ ที่มีไฟล์แนบเนี่ยมาให้เราหมดเลย แต่ว่าจุดนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้ กรองตามขนาดของไฟล์ ก็คือคำสั่งของมันก็คือแค่ให้หาอีเมลที่มีไฟล์แนบมันก็จะกรองมาให้ แต่ว่าถ้าจากจุดนี้แล้วก็เราต้องการที่จะลบไฟล์แนบทั้งหมดนี้ ถ้าดูจากวันที่อะไรต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเป็นเมลที่เราทำงานเสร็จแล้วไม่ใช้แล้วก็ลบได้นะคะ ซึ่งวิธีการลบก็สามารถกดค้างที่ไอคอนตรงนี้แล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลย เลือกแบบนี้ สมมติว่ามิมอาจจะลบสักไฟล์หนึ่งตรงนี้ แล้วก็กดที่ไอคอนถังขยะด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะย้าย 1 รายการไปที่ถังขยะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วคำสั่งต่อไปเราจะมาหาอีเมลที่มีขนาดใหญ่บ้าง ก็ในช่องนี้นะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งว่า larger แล้วก็ colon ตามด้วยขนาดของไฟล์ที่เราต้องการค้นหานั่นเอง ก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่า larger อันนี้มิมเคยใช้คำสั่งนี้แล้วเหมือนกันก็ larger colon 1m ก็คือ1เมกะไบต์ตรงนี้ก็พิมพ์เข้าไปได้เลย ซึ่งตรงนี้มีอีเมลหนึ่งที่มีไฟล์แนบที่มีขนาดใหญ่กว่า1เมกะไบต์เนี่ยก็สามารถมาเลือกลบตรงนี้ได้เลย เช่นเดียวกันกดค้างแล้วก็ทำการกดรูปถังขยะลบได้เหมือนกันค่ะสำหรับตัวเลขหลัง colon ตรงนี้นะคะ 1m เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ตามขนาดไฟล์ที่เราต้องการค้นหาเลย ก็คือเป็น 5m 5 เมกะไบต์หรือว่าจะเป็น 10m 10 เมกะไบต์แล้วก็มาพิมพ์แบบนี้ได้เลย ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 เราจะมาหาเมลเก่ากันบ้าง โดยที่จะยึดตามจำนวนปีนั่นเอง ถ้าเป็นเมลเก่าๆเกิน 2-3 ปี เราก็จะมาลบกัน ก็มาที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่า older underscore แล้วก็ than แล้วก็ colon สมมุติว่าอาจจะเป็น 1 ปีก็ได้ก็ 1y แบบนี้แล้วก็ enter ไป แต่ว่าพอดีว่าอีเมล demo อันนี้ของมิมนะคะ ไม่มีอีเมลที่มีระยะเวลาเก่ากว่า 1 ปี มันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ แต่ว่าถ้าใครมีอีเมลเก่าเยอะๆ ก็สามารถมาใช้คำสั่งนี้ได้ เช่นเดียวกันกับการใช้คำสั่งหาขนาดของไฟล์ ตรง 1y ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็น 2 ปี 3 ปีเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเลขตรงนี้เป็น 2y 3y ตามจำนวนปีที่เราต้องการค้นหาได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นสูตรในการหาพวกอีเมลขยะหรือว่าอีเมลโปรโมชั่นซึ่งอีเมลพวกนี้เนี่ยก็จะส่งหาเราเรื่อยๆเลย เพราะบางทีเราก็อาจจะไปกดติดตามกด subscribe เอาไว้บางทีก็ไม่ได้รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้มีเวลาไป unsubscribe ไว้ แต่ว่าถ้าเราได้มีเวลาที่จะมาหาข้อมูลในอีเมลตรงนี้เพื่อที่จะเคลียร์เนี่ยก็สามารถใช้สูตรในการค้นหาต่อไปนี้ได้ค่ะ ก็มาที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า category แล้วก็ colon ตามด้วยคำว่า promotion ก็กดเข้าไปได้เลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอีเมลโปรโมชั่นซึ่งมีเยอะมากเลย ถ้าใครมีเยอะมากกว่ามิมเนี่ยจริง ๆ ก็แนะนำสามารถที่จะลบออกไปได้หมดเลย จะลบแบบกดแบบนี้ก็ได้ กดค้างไว้แบบนี้ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ใช่ไหมคะ สามารถที่จะเลือกลบแบบนี้ได้ หรือว่าเราจะสามารถเลือกทั้งหมดจากปุ่มด้านบนตรงนี้ได้ค่ะ กดไปเลย ถ้าต้องการลบทั้งหมดเนี่ยเราก็ลบทั้งหมดได้เลย ก็กด delete ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็ย้าย 19 รายการไปยังถังขยะเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่จบถึงแม้ว่าเราจะเคลียร์อีเมลต่างๆ ข้างต้นไปแล้วเนี่ยอย่าลืมตอนที่เราลบเนี่ยพวกอีเมลต่างๆ ที่เราลบมันจะถูกย้ายไปที่ถังขยะ เราต้องไปลบที่ถังขยะด้วยไม่งั้นเนี่ยมันก็ยังถูกกินพื้นที่อยู่นั่นเอง การลบที่ขยะนะคะ ก็ให้มาที่เมนู ขีด 3 ขีดตรงนี้หรือว่า Hamburger Menu กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาเลือกเมนูถังขยะค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีรายการอีเมลต่างๆ ที่มิมได้ลบก่อนหน้านี้เนี่ยมากองอยู่ตรงนี้ ดังนั้นก็เราจะมาลบข้อมูลในถังขยะนี้ด้วย ก็กดที่เมนูล้างข้อมูลในถังขยะเลยตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็กดตกลงได้เลย ก็กำลังลบข้อมูลเห็นไหมคะ ก็จะไม่มีสิ่งใดอยู่ในถังขยะแล้ว เราลองกลับมาดูนะคะว่าตัว Gmail เนี่ยมันยังมีพวกไฟล์ใหญ่ๆหลงเหลืออีกไหม เราจะเช็คยังไงก็มาที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ตรงมุมขวาบนตรงนี้กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ลองกดเข้าไปจัดการพื้นที่เก็บข้อมูล มันก็จะวิ่งมาที่หน้าตัว Google One อีกครั้งหนึ่งแอป Google One แล้วก็เราสามารถกดรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ สังเกตตรงรายละเอียดตรงนี้ก่อนหน้านี้เราจะมีพื้นที่ที่ Gmail ใช้อยู่เนี่ยประมาณ 20 เมกะไบต์เลย ตอนนี้เนี่ยก็เคลียร์ไประดับหนึ่งเลย อาจจะเหลืออยู่ประมาณ 1.03 เมกะไบต์สำหรับอีเมลหรือว่าไฟล์งานในเมลต่างๆ ที่เรายังต้องใช้อยู่นั่นเอง ถ้าสมมติว่ากดเพิ่มพื้นที่ว่างกดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะพามาที่หน้านี้ที่เป็นคำแนะนำในการล้างข้อมูล ช่วงต้นที่เราดู Google One ก็จะมีตัว Gmail อยู่ด้วย ตอนนี้เราเคลียร์ Gmail ไประดับหนึ่งแล้ว จัดการกับอีเมลเสร็จแล้วมาต่อกันที่ Google Drive ค่ะ หลายคนนะคะใช้ Drive เก็บทั้งไฟล์งานเอกสารรูปภาพหรือว่าวิดีโอเต็มไปหมด แล้วก็เผลอเก็บไฟล์เก่าๆเอาไว้มากมายเลย ทั้งที่ใช้งานเสร็จไปนานแล้วก็มี แต่ไฟล์พวกนี้นะคะ ยังคงกินพื้นที่ของเราอยู่ตลอดเวลา แนะนำว่าควรเลือกเคลียร์พวกไฟล์ใหญ่ๆ แล้วก็ไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งานกันค่ะ ต่อไปเราจะมาเคลียร์ไฟล์ต่างๆ ในแอป Google Drive กันบ้าง ก็ให้เข้ามาที่แอป Drive ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะพาเข้ามาในหน้าต่างของ Google Drive แบบนี้ ตอนนี้มิมอยู่ในหน้าเมนูที่เป็นไฟล์ แล้วก็จะมีแจ้งด้วยว่าพื้นที่เก็บข้อมูลตอนนี้เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้ว ก็คือเหมือนกับที่แจ้งใน Google One แล้วก็ Gmail ก่อนหน้านี้ด้วย สมมติว่าเราจะเริ่มเคลียร์ไฟล์ใน Google Drive วิธีแรกที่รวดเร็วก็คือการใช้ Google One ใช่ไหมคะ ซึ่ง Drive เนี่ยมันก็สามารถลิงก์ไปที่แอป Google One ได้ โดยมาที่ตัวขีด 3 ขีดตรงนี้ค่ะ เลือกพื้นที่เก็บข้อมูล กดเข้าไปเลย จากนั้นมันก็จะวิ่งมาที่หน้า Google One เหมือนที่บอกไป เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีรายการต่างๆ ซึ่ง Drive เนี่ยก็ยังกินพื้นที่เยอะอยู่ประมาณ 13.7 กิกะไบต์เลย เราก็กดเพิ่มพื้นที่ว่างตรงนี้ค่ะ มันก็จะพามาที่หน้านี้ เราก็มาเลือกที่เมนูไฟล์ขนาดใหญ่ใน Drive ตรงนี้ค่ะ เป็นเหมือน Quick Menu เลยที่เราสามารถแบบเลือกลบได้อย่างรวดเร็วเลย สมมติว่ามิมเลือกลบ 2 ไฟล์นี้ก็สามารถจิ้มตรงนี้ได้ ถ้าบางไฟล์เรายังอยากเก็บไว้ก็กดลบตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดฉันเข้าใจ แล้วก็ลบถาวรตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ก็จะเคลียร์ไปแล้ว เห็นไหมคะ คุณล้างข้อมูลแล้ว 13.02 เมกะไบต์เลย แล้วก็เสร็จสิ้นแบบนี้ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ 13 กิกะไบต์ เราก็สามารถไปลบไฟล์อื่นๆ เพิ่มเติมได้ สมมติว่าเดี๋ยวมิมจะลบไฟล์วิดีโอละกัน กดลบถาวรได้เลย ตอนนี้นะคะมิมก็ลบไฟล์วิดีโอ เห็นไหมคะ ไฟล์วิดีโอเนี่ยกินพื้นที่ถึง 8.11 กิกะไบต์เลย พอเราล้างข้อมูลไปแล้วเนี่ยเราก็ได้พื้นที่กลับคืนมาเยอะเลย ก็กดเสร็จตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรง Google One เนี่ยเขาก็จะอัปเดตด้วยนะคะ ว่าพื้นที่เก็บข้อมูลที่เราใช้ตอนนี้ใช้ไปเหลือ 5.72 กิกะไบต์จาก 15 กิกะไบต์ที่ตอนแรกเราใช้ไปประมาณ 13 กิกะไบต์เลย ตอนนี้ก็เริ่มได้พื้นที่เพิ่มกลับคืนมาแล้ว สมมุติว่าเราจะลบทีละไฟล์บ้าง เข้ามาที่รายการใน Google Drive ของเรา แล้วก็เลือกลบไฟล์ที่ต้องการได้เลย สมมติว่าเป็นไฟล์นี้แล้วก็กดจุด 3 จุดเสร็จแล้วก็กดเมนูนำออกตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่าย้ายไปถังขยะใช่ไหม แล้วก็จะมีบอกด้วยไฟล์นี้เนี่ยมันจะทิ้งถาวรหลังจากผ่านไป 30 วัน ก็กดย้ายไปที่ถังขยะได้เลย หรือว่ามีไฟล์ไหนที่เราต้องการลบอีกก็เหมือนกันมากดจุด 3 จุด แล้วก็กดนำออกตรงนี้ได้เลย ทีนี้นะคะก็เหมือนกันเหมือน Gmail เลย ถ้าเรามีการลบแล้วก็ไฟล์มันถูกย้ายไปถังขยะเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีบอกว่าอีก 30 วันจะมีการลบถาวรให้จริง ๆ แล้วเราสามารถไปลบเองก็ได้ ก็มากดที่ขีด 3 ขีดตรงนี้ค่ะแล้วก็กดที่ถังขยะ มันก็จะมีไฟล์ที่เราลบจาก Drive เมื่อสักครู่ค้างอยู่ในถังขยะ ซึ่งเราก็สามารถมาเคลียร์ตรงนี้ได้เลย ลบทิ้งถาวรตรงนี้ค่ะ ก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดลบทิ้งถาวร หลังจากเราเคลียร์ไฟล์ใน Drive กันเสร็จแล้วนะคะ มาถึงจุดสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือ Google Photo นะคะ จุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราต้อง Deep Clean กันจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่ารูปที่เราถ่ายกันเล่น ๆ ในทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปอาหารรูปวิว หรือแม้แต่รูปที่เราแคปหน้าจอกันทุกวันเนี่ยบางทีนะคะ เราเปิด Auto Backup ใช่ไหมคะ มันก็จะถูกดูดขึ้นไปแย่งพื้นที่เมลงานเราทันทีเลยโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้นะคะ พวกรูปพวกวิดีโอความละเอียดสูงๆ ที่บางทีเราถ่ายเล่นๆ ไม่กี่วินาทีนะคะ มันก็อาจจะกินพื้นที่มากกว่ารูปเป็นร้อยๆพันๆ ดังนั้นเรามาจัดการอย่างถูกวิธีกันค่ะ ก่อนจะเริ่มเคลียร์ไฟล์ใน Google Photo มีสิ่งหนึ่งที่จะต้องเช็คก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นแอป Google Photo ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราเนาะ เราต้องมาเช็คก่อนว่าเราอนุญาตให้แอปเนี่ยเข้าถึงรูปภาพทั้งหมดในเครื่องหรือยัง เพราะว่าถ้ายังเนี่ยเมนูจัดการพื้นที่ที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่โชว์ขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบพวกรูปต่างๆ เราจะไม่สามารถดึงมาดูได้นั่นเอง ดังนั้นการเช็คเนี่ยก็ให้มาที่การตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมาเลือกเมนูแอปตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกที่เมนู Google Photo ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเมนูชื่อว่ารูปภาพค่ะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เราต้องเลือกเป็นการเข้าถึงทั้งหมดตรงนี้ เพื่อที่ว่ามันจะได้มีการเชื่อมกันของ Google Photo แล้วก็ Camera Roll ของเรา หรือว่าอัลบั้มในมือถือ iPhone ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปมาที่แอป Google Photo กันบ้าง ก็เป็นแอปที่หลายๆ คนเนี่ยไม่คิดว่ามันจะกินพื้นที่เยอะเนาะ ด้วยความที่เป็นแอปที่เก็บทั้งไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอต่างๆ ที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะมีการเผลอไปเปิด Auto Backup ไว้ ก็กดเข้าที่แอป Google Photo ได้เลยค่ะ หลังจากโหลดมาแล้ว ถ้าเราอยากดูว่าเราได้เปิด Auto Backup ไว้หรือเปล่า ก็ให้มาเช็คตรงนี้ค่ะ มาที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ด้านขวาบนตรงนี้ แล้วก็ดูตรงเมนูตรงนี้นะคะ การสำรองข้อมูลปิดอยู่ ซึ่งตรงนี้มิมก็จะแนะนำให้ปิดการสำรองข้อมูลไว้ แล้วทำไมถึงปิด เพราะว่าถ้าเราเปิดไว้รูปทุกรูปวิดีโอทุกใบที่เราถ่ายที่อยู่ใน Camera Roll หรือว่าอัลบั้มรูปภาพใน iPhone เนี่ยรูปเป็นหมื่นๆรูปที่เรามีอยู่ในเครื่อง มันก็จะสำรองข้อมูลเข้าตัว Google Photo ทั้งหมดเลยมิมก็เลยปิดการสำรองรูปตรงนี้ไว้ แต่ว่าถ้าใครอยากเปิดการสำรองรูปก็สามารถมาเปิดการสำรองตรงนี้ได้ ก็กดเมนูตรงนี้ มันก็จะมีให้เลือกด้วย ถ้าใครสะดวกที่จะเปิด backup การที่จะเปิด backup แล้วก็ต้องการให้เซฟรูปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ต้องกินพื้นที่เกินไปเนี่ยก็ให้มาเลือกเป็นฟีเจอร์ประหยัดพื้นที่เก็บข้อมูลตรงนี้ ถ้าใครไปเปิดคุณภาพต้นฉบับเนี่ยมันจะกินพื้นที่เยอะเลย เพราะว่ามันเป็นรูปภาพขนาด original เนาะก็แนะนำให้เลือกเป็นฟีเจอร์ตรงประหยัดพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันก็จะเป็นการเปิด backup นั่นเอง แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราปิดแล้วเราอยาก backup ข้อมูล สมมติว่ามิมต้องการ backup รูปนี้เราสามารถมา backup ทีละรูปได้ สมมติว่ามิมเลือกดูรูปนี้ เห็นไหมคะ จะมีเมนูชื่อว่าสำรองข้อมูลเลย ก็กดสำรองข้อมูลเลยตรงนี้ มันก็จะสำรองข้อมูลจากรูปในอัลบั้มมือถือ iPhone ของเราขึ้น Google Photo ให้ นอกจากนี้ถ้าเราต้องการที่จะลบแบบเร็วๆบ้างล่ะ ก็เหมือนก่อนหน้านี้ที่เป็น Drive กับ Gmail เนี่ยมันก็จะพาไปที่ Google One ได้ ตัว Google Photo ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ไปตรงไหนก็มาตรงนี้ค่ะ มุมขวาบนกดที่รูปโปรไฟล์ก็มาในหน้าที่เราจะกดเปิดหรือปิด Auto Backup ได้เลย จะมีเมนูตรงนี้ค่ะ พื้นที่เก็บข้อมูลของบัญชีก็กดเข้าไปได้เลย มันก็จะพามาที่หน้า Google One ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ แบบนี้ ด้านล่างคำแนะนำค่ะ ก็จะมีในส่วนของรูปภาพและวิดีโอขนาดใหญ่ ตอนนี้ Google One คัดกรองมาให้เราว่ามีอยู่ประมาณ 62 เมกะไบต์ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะมีบอกว่ารูปภาพและวิดีโอขนาดใหญ่เนี่ยที่อยู่ใน Google Photo ตอนนี้มันมีอะไรบ้าง ก็สามารถมาเลือกลบก็ได้อะสมมติว่ามิมอาจจะเลือกลบวิดีโอนี้ 2 วิดีโอนี้อ่ะกดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กดลบตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะมีบอกนะคะว่าย้าย 2 รายการ ตรงนี้ไปที่ถังขยะ เราก็กดไปที่ถังขยะได้เลย แล้วก็ย้ายไปที่ถังขยะแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็ล้างข้อมูลไปแล้ว 36 เมกะไบต์พอเราลบแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในถังขยะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเคลียร์ถังขยะด้วย ก็ให้มาที่เมนูชื่อว่า collection ตรงนี้มุมด้านล่างตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย จะมีเมนูชื่อว่าถังขยะตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรายการของไฟล์ที่เราลบนะคะ อยู่ในหน้านี้ก็สามารถมากดจุด 3 จุดด้านบน เลือกล้างข้อมูลในขยะตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีบอกว่าลบกี่รายการ แล้วก็กดลบไปได้เลย ตอนนี้ถังขยะใน Google Photo ของเราเนี่ยก็ได้ลบไฟล์ต่างๆ ออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงคำถามที่ใครๆ อาจจะยังสงสัยหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจในส่วนว่าถ้าเรามีการลบรูปที่อยู่ใน Google Photo เนี่ยรูปในอัลบั้มใน iPhone ของเราเนี่ยจะหายไปด้วยไหม บอกเลยนะคะคำตอบก็คือถ้ากดลบในแอปที่เป็น Google Photo ตรงนี้ก็จะหายทั้งคู่ เพราะว่าแอปเนี่ยมันเชื่อมกับเครื่องของเราอยู่เดี๋ยวมิมลองให้ดูนะคะ สมมติว่าอันนี้เป็นรูปที่มิมเพิ่งถ่ายเมื่อสักครู่เลยสมมติว่ามิมเลือกรูปนี้แล้วก็กดลบค่ะ แล้วก็อนุญาตให้ Google Photo ลบรูปภาพหรือไม่ มันก็จะมีบอกด้วยรูปภาพนี้จะถูกลบออกจากรูปภาพบน iCloud บนอุปกรณ์ทุกเครื่องของคุณ และจะอยู่ในที่ลบล่าสุดเป็นเวลา 30 วัน ก็คือจะถูกลบออกไปนั่นเอง สมมติว่าอันนี้คือลบออกไปจาก Google Photo ของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าลองไปดูใน Camera Roll หรือว่าในอัลบั้มใน iPhone ของมิมก่อนหน้านี้ก็จะมีรูปภาพอยู่ตอนนี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะคะ ถ้าถามว่าการลบรูปหรือวิดีโอผ่าน Google Photo บน iPhone เนี่ยทำไมถึงหาย เพราะว่าแอป Google Photo บนมือถือมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแกลเลอรี่หรือว่าตัวดูรูปในเครื่องด้วยนั่นเอง เมื่อเรามีการกดลบนะคะ ในแอปนี้เนี่ยระบบจะส่งคำสั่งไปที่ iPhone เพื่อขออนุญาตลบพวกไฟล์ต้นฉบับในเครื่องออกด้วย แม้ว่ารูปนั้นเนี่ยจะยังไม่ได้สำรองข้อมูลหรือว่า backup ขึ้นคลาวด์ของ Google ก็ตามค่ะ แต่ถ้าใครอยากลบแค่ใน Google เพื่อเอาพื้นที่คืน โดยที่รูปในเครื่อง iPhone หรือว่าในมือถือของเราเนี่ยยังอยู่ครบ ให้ลองใช้วิธีเข้าที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์ว่า photo.google.com ค่ะ ก็คือเป็นการเข้า Google Photo ผ่าน Desktop นั่นเองนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าบัญชี Google ที่เราใช้ แล้วก็เลือกรูปที่เราไม่เอาแล้วก็กดลบจากตรงนั้นได้เลย วิธีนี้นะคะ Google เนี่ยจะดึงรูปออกจากคลาวด์อย่างเดียว โดยที่ระบบของ iPhone เนี่ยจะไม่อนุญาตให้หน้าเว็บมาลบรูปในเครื่องของเราได้ค่ะ ผลตรงนี้ก็จะทำให้พื้นที่ Google เนี่ยว่างขึ้นแต่รูปในมือถือยังอยู่เหมือนเดิม 100%ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคที่มิมเอามาแนะนำในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังเจอปัญหาพื้นที่เต็มกันอยู่ ยังไงถ้าใครใช้งานบนมือถือเป็นหลักลองนำเทคนิคในคลิปนี้ไปใช้ดูค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้งานบัญชี Google ได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องเมลจะส่งไม่ผ่านอีกต่อไป แต่ถ้าใครลองเช็คแล้วพบว่าไฟล์ที่มีเนี่ยมันสำคัญทุกไฟล์จริง ๆ หรือรู้สึกว่าไม่อยากเสียเวลามานั่งคัดนั่งลบนั่งเช็คอยู่บ่อยๆ การเลือกซื้อพื้นที่เพิ่มนะคะ ก็เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าเหมือนกัน ยังไงก็ลองเลือกพิจารณาตามความสะดวกแล้วก็ความจำเป็นของแต่ละคนได้เลย ใครมีคำถามตรงไหนหรืออยากให้มิมแชร์เทคนิคอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ